สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เปิดคลิปมากับพ่อหลวงพ่อเหลือนะคะ เป็นไม้ที่ทนและแดงมากนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้นะคะ อยากดูรับรับชมพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนสั่งซื้อโทรเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดสะดวกปลายทางหรือว่าโอนแจ้งหนูได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมกันเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของพ่อที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเก้าทับ เก้าทับก็สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างขึ้น เก้าทับนะคะ ด้านนี้เนี่ยค่ะ ตรงเขียวๆกัดสีได้อีก สวยมากเลยตรงนี้นะคะ อันนี้ที่ใบตกตกพุ่มๆ อันนี้จะเป็นจำปาทองนะคะ จำปาทอง ใบยาวค่ะ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ นี่ เป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ แต่ละใบก็จะป้ายไม่เหมือนกันนะคะ นี่สีสวยมาก เทพเทวฤทธิ์ วันนี้หนูมีมาแบ่งด้วย เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ แล้วก็ด้านใกล้ๆเทพเทวฤทธิ์ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ หรือว่าปราสาททองด่างนั่นเอง อันนี้ก็สีแจ่มเลย พระยาโคตะบองนะคะ นี่ดูสีเขา พระยาโคตะบอง ตอนเด็กเป็นสีเขียวนะคะ นี่ตรงนี้นะคะเป็นตรงนี้เป็นซับอำนวยนะคะ ที่โทนออกขาวเขียวนะคะ นี่ซับอำนวยนะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะ เผื่อใครสนใจเดี๋ยวต้นลูกหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆกำลังฟูสวยเลยนะคะ นี่โซนนี้เป็นใบหอกด้วย แล้วก็เศรษฐีเงินล้านนี่คือสีสดมากนะคะ สีดีมากเลย เศรษฐีเงินล้านนะคะ ก็โซนตรงนี้เป็นพวกใบหอกใบไผ่นะคะ มีหลากหลายรูปแบบนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ใบยาวนะคะ แล้วก็ป้ายด้วยนะคะ ชมพูพานนะคะ ชมพูพาน นี่ไม้ฟอร์มเตี้ยใกล้ๆชมพูพาน ไม้ฟอร์มฟองแผกก็คือ ดารานพรัตน์นะคะ ส่วนสีเพิงๆด้านนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะ สีเพิงเลย สีออกน้ำตาลเปิดๆนะคะ ตรงนี้เป็นไก่นะคะ มีไก่ตัวงาม ไก่มเหสวนนะคะ ตอนนี้ไก่มีออกแบ่งเยอะอยู่นะคะ ถ้าใครอยากสะสมไก่พันธุ์ไหนก็สามารถรับชมได้นะ มุมนี้ไม่ได้มานานเลยนะคะ เป็นหอกสัตตะโลหะ สวยมาก หอกสัตตะโลหะ พื้นหน้าใบจะเป็นออกสีส้มๆแดงๆนะคะ เนี่ยเป็นหอกทั้งหมดเลยค่ะโซนนี้ แล้วก็ข้างๆกันอันนี้เป็นมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสี ยักษ์ปักกลันนะคะ มิ่งมเหสีก็จะเป็นต้นไม้เก่าคู่กับ เพชรจินดานั่นเองนะคะ อันนี้ก็สวยอันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ตอนเด็กเป็นสีเขียวนะคะพันท้าย มันจะอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็ขาวๆตรงด้านหลังนั่นเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ สวยมากพันท้ายนรสิงห์เนี่ยค่ะอันนี้คือเลี้ยงในรางนะคะ ทั้งหมดเลย อยู่รวมๆกันหลากหลายพันนะคะอันนี้เป็นตอนโตของไม้เหลืองส้มนะคะ เนี่ยสีสวยมากมีชื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวหนูขึ้นชื่อให้อีกทีหนึ่งอันนี้สวย อันนี้ก็จะเป็นข้างๆเป็นเจ้าชายมาวินนะคะนี่โซนนี้ก็จะรวมเป็นพวกไม้ กระดูกหรือไม้ที่เส้นใบชัดนะคะพรหลวงพ่อโตนะคะ ถ้าเป็นพรหลวงพ่อเหลือจะเป็นสีแดงนะคะหรือว่าถ้าเป็นออกใบโพแบบนี้จะเป็นธิดาสวรรค์นะคะสีสวย เนี่ยค่ะชมพูชมพูนี่จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ นี่เลยเดินชมไปพร้อมๆกันนะคะ กัดสีตรงกลางนี่เป็นแหลมทองนะคะ อันนี้เป็นพญานกดำนะคะพญานกดำ ตอนเด็กๆก็ออกเขียวๆค่ะต่อไปต้นนี้เป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้ม วันนี้พาชมแม่พันธุ์แบบจุใจมากนะคะ ใบที่บางเพชรคุ้มนี่จะเป็นเท้ามหาพลนะคะเนี่ยค่ะดารานพรัตน์ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นตับเดือนค่ะเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนนี้ก็จะเป็นใบกลมเช่นทุกเดือนเลยนะคะ สีสวยค่ะเดือนพฤศจิกา ต้นนี้ก็สวยไม้ป้ายค่ะ วิจิตรจินดานะคะ ไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดเข้มๆเลยมหาอำนาจนะคะ มืดเลย อันนี้เป็นสาวเมืองสิงห์นะคะไม้ตระกูลตับสาวอันนี้จะเป็นใบไทยกัดสีชมพูนะคะ นี่ค่ะสวยมาก สาวเมืองสิงห์นะคะ อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วได้สองต้นคู่ค่ะในกระถางนี้ ป้ายอย่างสวยเลยยักษ์ปักลันต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายนะคะ นี่อันนี้เหมือนจะมีหน่อมาแล้วต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะกระถางหกนิ้วประสานกายเป็นไม้ในตับรามเกียรติ์นะคะปลายด้วย นี่นะคะอันนี้เป็นสุนทรภู่กันบ้างนะคะใบแข็งก้านแข็งอันนี้ในกระถางหกค่ะขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสีมาแล้วด้วยนะคะสุนทรภู่อันนี้เป็นราหูเทพบุตรนะคะป้ายด้วยแล้วก็มีหูใต้ใบด้วยอันนี้ขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นตับเดือนเดือนพฤษภาคมนะคะต้นละเก้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ขาวแล้วก็เส้นเขียวนะคะต้นนี้เป็นบูไนนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท ใบกลมนะคะสีออกชมพูชมพูนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะคะเผื่อใครชอบสะสมนะคะใบกลมน่ารักมากอันนี้จะเป็นคิงโพดำนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาททรงสวยมากนะคะทรงใบสวยไม้คอมแพคนะคะ นี่สีจะออกเข้มๆค่ะคิงโพดำอันนี้เป็นไก่รัศมีนะคะต้นละแปดสิบบาท สีสวยมากอมแบบสีส้มๆแดงๆนะคะนายทองเหม็นอันนี้อยู่ในตับวีรชนนะคะต้นละห้าสิบ ใบผิวนะคะ นี่ค่ะ สีกาญจนาภิเษกอันนี้หน้าแดงนะคะต้นละห้าสิบบาทเป็นเจนหนึ่งนะคะหรือรุ่นแรกนั่นเอง สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะต้นละเจ็ดสิบนะคะอันนี้เป็นไม้โทนแบบเข้มๆเลยไก่สวนแตงนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ ปีศาจแดงอันนี้คือหน้าแจ่มมากปลายสวยอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะปีศาจแดงอันนี้จะเป็นซันเซ็ตนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทซันเซ็ตป้ายด้วยนะคะม้าเฉียวมีแบ่งหนึ่งต้นค่ะต้นละห้าสิบบาท เดี๋ยวให้ชมนะคะผิวสวยตั้งแต่เด็กเวลาโตก็สวยนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ชมต้นแม่ลูกไม้ด่างนะคะอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาท ด่างลายปลาคาร์ฟนะคะมณีเมธานะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทอันนี้จะเป็นไม้ที่ออกโทนชมพูนะคะ กัดชมพูได้ทั้งใบเลยไตรรงสยามใบแข็งมากนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไตรรงสยามอันนี้จะเป็นธิดาวารินนะคะถ้าป้ายเรียกธิดาวารินถ้าไม่ป้ายเรียกสาวารินนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นนารีแช่มช้อยค่ะต้นละห้าสิบบาท นี่สีสวยมากนะคะนารีแช่มช้อยเป็นไม้ของที่สวนเองนะคะแล้วก็เป็นไม้คู่กับนารีบูรพาด้วยนะคะ นี่อันนี้มีพี่ๆเขาไปตั้งชื่อให้นะคะนี่ม้าเฉียวดูความผิวของเขานะคะ แล้วก็เขาจะกัดเป็นสีแดงได้ด้วยนะคะ กวนอูนะคะกระถางละสี่สิบบาทนะคะสวยมากใครรออยู่อันนี้ตกพุ่มดีนะคะ กวนอูอันนี้มีจำนวนค่ะเผื่อใครอยากได้ไปทำก่อนะคะอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ป้ายอย่างสวยเลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่าพิษชมพูนะคะต้นละเจ็ดสิบ เป็นไม้ที่ด่างเปิดนะคะทั่วใบเลยอันนี้ปิกัสโซนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท สำหรับปิกัสโซนี่คือเม็ดเด่นมากนะคะ สีคุณปื้มนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบไม้ฟอร์มคอมแพคค่ะ นี่สีสวยมณีจันทร์นะคะต้นละแปดสิบบาทอันนี้ทั้งด่างแล้วก็กัดสีด้วยนะคะนี่กัดสีก็คือจะออกหน้าชมพูค่ะทองสยามนะคะต้นละเจ็ดสิบ เป็นไม้ที่ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหมือนด่างทองค่ะกระจายทั่วใบเลยอันนี้เป็นตับราศีนะคะราศีมีนต้นนี้ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะกำเนิดพลอยนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทจะมีความป้ายเข้ามาด้วยนะคะมนตามหาสมุทรนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบ สีจะออกแดงๆแล้วก็ป้ายแดงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นโรสแผงนะคะต้นละห้าสิบบาท ชื่อโรสนะคะ นี่โรสที่เป็นดอกกุหลาบนั่นเองนะคะอันนี้ สาวหลังสวนนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยนะคะสีเริ่มมาแล้ว ดารานพรัตน์นะคะต้นละเจ็ดสิบ นี่ป้ายตั้งแต่เด็กเลย ไก่แดงนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาทกัดสีแล้วนะคะหลวงปู่แหวนนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละแปดสิบเส้นชัดมากนะคะเป็นตับเกจินะคะองคลักษ์นะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบ อันนี้ใบใบแข็งค่ะตับเดียวกับพญาขอมเลยกำเนิดทรัพย์นะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้เป็นไม้โทนออกชมพูนะคะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะต้นละห้าสิบอันนี้เป็นหน้าชมพูนะคะมีต้นเดียวนะคะอันนี้พรพระพุทธชินราชนะคะต้นละห้าสิบค่ะเป็นไม้ใบยาวนะคะทับทิมบูรพา นี่เจอหนึ่งต้นค่ะต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นทุ่งสีทองนะคะต้นละห้าสิบบาทเป็นไม้เก่านะคะทุ่งสีทองพรไอ้ไข่นะคะต้นละแปดสิบอันนี้กลมม่องเลยนะคะเป็นไม้ใบกลมทองอำไพนะคะต้นนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบนะคะไม้ด่างเหลืองแล้วก็เดี๋ยวกัดพื้นใบเป็นเม็ดๆอีกนะคะอันนี้เป็นสบายนางฟ้านะคะไซส์นี้จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะกระถางหกนิ้วสีสวยมากนะคะสีมาแล้วส่วนอันนี้เป็นสองต้นคู่หนุมานคลองเมืองค่ะ นี่อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะกระถางหกอันนี้แสงจันทร์นะคะใบอาจจะมอมหน่อยไม้เป็นใบกลมนะคะแล้วก็ด่างปลายด้วยไม้ rare item ค่ะอันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แสงจันทร์กระถางหก ปลายด้วยเม็ดด้วยนะคะอันนี้ชาละวันนะคะชาละวัน ไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดนะคะโซนนี้ก็จะเป็นไม้เก่าหมดเลยนะคะชมพูพานของเมือง โฉมปานนะคะจริงๆกอใหญ่มากกล้องเก็บไม่หมด อันนี้เป็นกำแพงแสนนะคะ สียังสวยเลยเหมือนจะมีแบ่งอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ไก่แดงข้างๆกันเป็นพลอยชมพูนะคะ นี่ใบใหญ่มากอันนี้เขาเพิ่งกลางนะคะนี่ค่ะ ไก่แดง อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะแปดสิบบาทค่ะต้นนี้อยู่ในกระถางน่าจะห้านิ้วไม่ก็สี่ครึ่งประมาณนี้นะคะสีสวยนี้ภูพิงนะคะต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยสามสิบบาท สวยมากภูพิงก็จะเป็นไม้เก่านะคะ นี่หน้านี้ออกชมพูเลย อันนี้นางรากสดนะคะ กระถางหกนิ้ว อันนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ นางรากสดป้ายแจ่มๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นปีกหงนะคะ อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโคนต้นได้บุพเพสันนิวาสไปด้วยนะคะนี่กระถางหกนะคะ ต้นนี้จะเป็น จตุรพักษ์นะคะ เท้าจตุรพักษ์ออกมาเป็นกอแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม้ใบยาวบอนเก่า อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เท้าจตุรพักษ์ ดูลายเขานะคะ อันนี้รณพักษ์นะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบนะคะ มีกระถางเดียวค่ะอันนี้ กัญญาวัชระนะคะ ได้ออกศึกมาด้วย ต้นนี้ขอแปดสิบนะคะ นี่ก็สีสวยนะคะ ลูกไม้เบอร์สิบแล้วกันนะคะ ต้นละห้าสิบค่ะ ใบไทย เศรษฐีเงินล้าน ต้นนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เศรษฐีเงินล้านป้ายสวยๆ นี่ค่ะ เจ้าเงาะนะคะ หูได้ใบแบบเต็มที่เลย แล้วก็อันเนี้ยกัดเต็มที่แล้วเป็นไม้หัวใบเดียว อันนี้ขอห้าสิบนะคะ เผื่อใครชอบสะสม เจ้าสาวอันนี้ให้ไปห้าสิบนะคะ ไก่สวรรค์ต้นนี้ขอห้าสิบนะคะ เป็นไม้หัวใบอาจจะน้อยหน่อยนะคะ นี่แต่ว่าความแข็งแรงคงทนเลยนะคะ ไก่สวรรค์ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลูกชยาสอนต้นนี้ขอห้าสิบใบแข็งมากนะคะ ใบเรียวยาวเลย อันนี้นกสดายุนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ ต้นนี้หนูให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะ นกสดายุ ทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ พื้นใบโตขึ้นจะเริ่มออกส้มๆค่ะ สีถนนชัยนะคะ ไม้เก่า หายากแล้วนะคะ โตขึ้นมีหูใต้ใบ ต้นละแปดสิบนะคะ สีถนนชัย ต้นนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ ป้ายยังสวยเลย เท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ ป้ายสวยๆ อันนี้เป็นนางสุชาดานะคะ อยู่ในตับพุทธประวัติ สีเปิดสวยนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ นางสุชาดา นายเมืองนะคะ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นไม้โทนชมพูอยู่ในตับวีรชนนะคะ นายเมือง อันนี้ที่คำพรนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบนะคะ สวยมากออกเปิดๆค่ะ ต้นนี้จะเป็นทองสำริดนะคะ ต้นละแปดสิบบาท ไม้เก่าหายากแล้วนะคะ สีสวยค่ะ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มคอมแพคด้วยพลอยชมพู อันนี้ไม้หัวนะคะ สีเข้มมากเลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่หกสิบนะคะพลอยชมพู ไม้โทนเข้มอีกหนึ่งชนิดค่ะอันนี้ อันนี้อัศวินดำนะคะ ต้นละเจ็ดสิบ สีเข้มๆเลยนะคะ อัศวินดำ นายมั่นปืนยาวนะคะ ต้นละแปดสิบ อันนี้ก็จะกัดแดงนะคะ แดงลายๆ เดี๋ยวเส้นกระดูกชัดนี่สวยมากเลยนะคะ นายมั่นปืนยาวเป็นไม้เก่าค่ะ สายพระเนตรนะคะ ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท เริ่มกัดมาแล้วเขาจะเป็นไม้มีหัวนะคะต้นนี้สวยมากกัดแดงได้ทั้งใบเลยนี่อันนี้จะเป็นปิ่นปทุมนะคะไม้เก่าป้ายด้วย นี่อาจจะมีตำหนิใบนิดนึงต้นนี้ขอแปดสิบนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วค่ะเดือนสิงหานะคะเป็นใบกลมสีเหลืองหนึ่งเดียวในตับเดือนเลยอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะต้นนี้ขอหกสิบนะคะเป็นไม้เก่าค่ะอันนี้สีสวยไก่ทองประเสริฐจะเป็นตระกูลเดียวพวกไม้ใบยาวกับฮกหลงขุนสีก็จะคงพวกนี้ค่ะอันนี้ชาละวันค่ะยิ่งโตยิ่งสวยชาละวันอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวเรียกทรัพย์นะคะต้นละหกสิบ เรียกทรัพย์จะเป็นไม้ใบกลมนะคะโทนเข้มๆอันนี้เป็นพระเจ้าตากนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทใบแข็งมากนะคะองค์หญิงอนัญญาพนาวันต้นนี้สวยมาก นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ ไม้ใบไทยไก่สมพงษ์นะคะอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะไก่สมพงษ์ ไก่สวนแตงนะคะหน้าส้มๆแดงๆอันนี้อยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะหงเหินนะคะต้นละสามสิบห้าบาท สำหรับหงเหินนี่ไม้เก่านะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะอันนี้ปาดอโยธยานะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็นไม้เก่าโทนแดงๆเดี๋ยวเส้นใบจะชัดขึ้นนะคะน้ำตากวนอิมนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะอันนี้เขาจะเป็นใบแบบว่าเรียวยาวนะคะใบไผ่ค่ะไก่มงคลนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้ก็จะเป็นไก่ที่ออกโทนชมพูนะคะอันนี้เป็น ชื่อว่า เทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์จะอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะป้ายสวยมาก นี่เป็นไม้เก่าป้ายชัดค่ะอันนี้นพเก้านะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทสวยมากนพเก้าหน้านี้จะคือผิวสวยและลายชัดนะคะอันนี้เป็นบัวสวรรค์นะคะต้นละเจ็ดสิบอันนี้จะป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะทรงสวยแล้วก็ใบแข็งนะคะ อันนี้บัวสวรรค์จะเป็นบัวสวรรค์ที่แผงป้ายทั้งใบเลยอันนี้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะ พระนางสุจิตตาสีจะออกส้มๆอมชมพูนะคะใบเรียวยาวอันนี้กัดมาสีเต็มที่แล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะอันนี้เป็นมณีนารานะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทด่างสวยเลยนะคะเป็นไม้ rare item อันนี้ซับประสานนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทซับประสานค่ะอันนี้เป็นพระรถเสนนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะใบยาวอันนี้แม่ฟ้าหลวงนะคะต้นละห้าสิบ ป้ายยังสวยเลยม่วงมงคลนะคะต้นละห้าสิบค่ะม่วงมงคลต้นนี้มีชื่อว่าราชาจักรนะคะด่างแล้วก็กัดแดงด้วยอันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะราชาจักรอันนี้ซับแผ่นดินนะคะต้นละหกสิบบาท ซับแผ่นดินนะคะนกเล็กรัตนจักรนะคะอันนี้ขอต้นละสี่สิบนะคะ นี่สีสวยเลยนี่เป็นเมืองเชียงใหม่นะคะต้นละห้าสิบอันนี้ก็จะเป็นใบกลมนะคะอันนี้เป็นดารุมะนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท ดารุมะค่ะอันนี้เป็นหมอนะคะหมอยอดเดชถ้าออกหน้าชมพูนะคะอันนี้สวยเลยอันนี้ต้นละห้าสิบค่ะอันนี้หนุมานหักด่านนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทหักด่านจะกัดเป็นสีขาวนะคะขาวได้ทั้งใบเลยต้นนี้เป็นทองหล่อนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท ทองหล่อไม้ป้ายนะคะแล้วก็ใบแข็งมากเลยอันนี้สีสวยค่ะ อันนี้เป็นบัวแก้วนะคะต้นละห้าสิบเป็นบอนใบกลมนะคะสำหรับบัวแก้วนี่อันนี้เป็นลูกไม้ของพ่อสีออกชมพูหวานหวานแบบตัดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะมีขาวแทรกอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะโตขึ้นใบใหญ่มากนะคะลูกไม้ชนิดนี้อันนี้เป็นลักกี้นะคะลักกี้อยู่ที่ต้นละหกสิบเป็นไม้เก่านะคะลักกี้อันนี้ก็สีสวยนะคะอันนี้มีชื่อว่าเทพพสุธานะคะจะอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะไม้ป้ายค่ะอันนี้เป็นวิมานลักษ์นะคะกระถางละแปดสิบบาท เม็ดจะเด่นค่ะวิมานลักษ์อันนี้เป็นไก่เศรษฐีนะคะอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาท หน้าไก่ชัดเจนเลยนะคะไก่เศรษฐีอันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แบบด่างเลยนะคะหน้าสวยเลยต้นนี้ขอต้นละห้าสิบค่ะรักเอ้ยอันนี้เจอไซส์หกสิบมาหนึ่งต้นนะคะไซส์สี่นิ้ว อันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะรักเอ้ยค่ะอันนี้รัศมีเงินนะคะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะยิ่งโตใบยิ่งใหญ่ค่ะอันนี้สวยนี่อันนี้ให้ดูช่อสวยมากแล้วยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพื้นจะกัดเป็นสีแดงอันนี้หนูแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทแล้วทรงใบแบบนี้ค่อนข้างหายากนะคะ นี่ สวยมากเลยเป็นลูกไม้ของพ่อเองนะคะ รหัสเอาเป็น ตัวยอหญิงแล้วกันนะคะตัวนี้ต้นนี้เป็นพุทธคุณนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ พุทธคุณเหนือดวงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอย่างที่เราเห็นเหนือดวงจะเป็นไม้ป้ายนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นกำเนิดเหนือดวงด้วยนะคะสีเขาก็จะออกแดงเลยนะคะเศรษฐีนวโกฏนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นมหาเศรษฐีในพุทธกาลนะคะแล้วเขาจะเป็นหน้าออกชมพูนะคะแจ่มมากอันนี้เป็นไม้ใบกลมนะคะบูไนค่ะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับบูไนอันนี้เทพเทวานะคะแบบป้ายด้วยอันนี้ต้นละห้าสิบนะคะเทพเทวาเจ้าเงาะนะคะมีหูใต้ใบทุกใบนะคะไม้เก่าสะสมอันนี้ไม้สายสะสมเลยต้นละห้าสิบบาทค่ะสีเลิกงามนะคะต้นละเจ็ด สิบ อันนี้คือด่างมาตั้งแต่เด็กแบบนี้เลย ลูกไม้ด่างนะคะ เป็นลูกไม้เปิดด่าง อันนี้ต้นละหกสิบนะคะ ขอเป็นรหัสตัว เจ นะคะ อันนี้หนุมานตัวเก้านะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาท อันนี้จะเป็นหนุมานที่ป้ายด้วยนะคะ ใบแข็งใบหนา ต้นนี้วังทองนะคะ ต้นละห้าสิบ เป็นไม้ที่เส้นใบดำนะคะ กระดูกชัดดำพื้นแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นลูกไม้นะคะ อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบ อันนี้เป็นลูกไม้ออกสีหวานๆเลย สีชมพูค่ะ อันนี้เป็นงามวงวานนะคะ ต้นละห้าสิบบาท งามวงวานจะเป็นไม้ใบใหญ่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ ต้นละห้าสิบ แก้วมังกรก็จะเป็นไม้เปิดนะคะ เปิดทั้งใบเลย อรุณสุริยะนะคะ ต้นละห้าสิบ อันนี้เป็นกระไหลทองนะคะ ออกส้มๆเหลืองๆ แล้วก็มีเม็ดทั่วใบเลย นี่นะคะ จะอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นสีสุภัสสรนะคะ สีจะแจ่มมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ อันนี้เป็นไก่แก้วตาเสือนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็น เพชรจินดานะคะ เวลาโตสวยมากนะคะ สายพันธุ์นี้เวลาโตไม้ฟอร์มคอมแพคนะคะ ใบจะดกๆ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะ เพชรจินดา อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ป้ายสวยมากนะคะ ป้ายด้วยแล้วก็จะมีเม็ดแดงๆกัดมาด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นพระรักษานะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ พระรักษาจะเป็นใบหอกนะคะ เส้นใบดำแล้วพื้นกัดชมพูค่ะอันนี้ อันนี้เป็นตับเดือนนะคะ เดือนมกราคมนะคะ อยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะ ใบเขาก็จะกลมๆแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลย ต้นนี้เป็นกาคาบพริกนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ กาคาบพริกจะเป็นไม้ด่างนะคะ ใบแข็งค่ะอันนี้ อันนี้เป็นกุมารนะคะ กุมารให้ไปอยู่ที่ต้นละ อ่าหกสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าโตขึ้นก็จะใบใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นนี้เป็น Heartbeat นะคะ Heartbeat ต้นละหนึ่งร้อยบาท หนูชอบเป็นเรียกเป็นไม้คู่แฝดกับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ อันนี้ Heartbeat ค่ะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่แหวนนะคะ ต้นละแปดสิบ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เส้นใบชัดนะคะ นี่แล้วโตขึ้นก็จะใบใหญ่ๆ อย่างที่หนูเคยให้ชมต้นแม่บ่อยๆนะคะ อันนี้หลวงปู่แหวน ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบ หน้าเขาจะกัดเป็นออกสีส้มๆแดงๆนะคะ ไก่แก้วมาลัยทอง เป็นไม้ใบไทยนะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการแต่ว่าแผงนะคะ ตัวแผงเขาจะไม่ได้ออกหน้าม่วงออกหน้าชมพูขาว อันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่มณีจันทร์นะคะ ด่างสวยเลย แล้วก็เขาจะกัดหน้าออกชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ แปดสิบนะคะมณีจันทร์ณเมืองนนท์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบติดด่างด้วยนะคะ เกือบจะเป็นดาวเคียงดินแล้ว อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ สามสิบห้า มีต้นเดียวนะคะไซส์นี้
สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ให้รับชมเลย แล้ววันนี้ก็มีพาชมสวนด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดี